วิดีโอนี้เรายังอยู่ในหัวข้อการตัดต่ออยู่นะคะ ซึ่งวิดีโอนี้เราจะสอนการใส่ตัวอักษรเข้าสู่โปรเจกต์ของเราหรือว่างานของเรานั่นเองค่ะ
ในการแทรกตัวอักษรเข้ามาในงานนะคะ ก็มาทำได้ที่แท็บ Edit เหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่แท็บ Edit ด้านล่างนะคะ ก็ให้ไปกดที่ Effect Library นะคะ จะเห็นว่ามี Tools Box อยู่ที่ฝั่งซ้ายสุดนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถมีลูกเล่นกับวิดีโอได้หลายอย่างเลยนะคะ ตอนนี้เราจะสนใจหรือโฟกัสที่การแทรกตัวอักษรก็คือกดที่คำว่า Title ค่ะ จะเห็นว่ามีรูปแบบตัวอักษรที่เราสามารถแทรกเข้ามาในวิดีโอได้หลายแบบนะคะ แต่ว่าเอาแบบง่ายที่สุดเลยก็เอาแบบ text นะคะ วิธีนำเข้าสู่งานของเราก็วิธีเดิมเลยค่ะ ลากเอานะคะ ก็คลิกนะคะ คลิกซ้ายนะคะ แล้วก็ลากเข้ามาเป็นอีกหนึ่ง layer นะคะ ในงานของเรา วางนะคะ ปล่อยเมาส์แล้วก็วางนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีตัว T นะคะ เป็นสีเทาๆ เกิดขึ้น เป็น layer ใหม่นะคะ เป็น track ใหม่ขึ้นมาตรงนี้ เราลองกดตัว T เทาๆนี้ จะเห็นว่ามุมขวาบนนะคะ มีกล่องนะคะของ text เกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เราสามารถแก้ไขตัวอักษร แก้รูปแบบ แก้คำพูดตรงนี้ได้เลย เช่น ตรงนี้เราอยากจะใส่เป็นใส่ชื่อวิชานะคะ ก็ใส่เข้าไปได้เลย ใส่ชื่ออาจารย์นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ตัวอักษรก็เป็นสีขาวค่ะ ก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ เปลี่ยนสีได้ตรง color นะคะเปลี่ยนเป็นสีม่วง กดโอเคนะคะ ตอนนี้ฟอนต์อาจจะยังไม่สวยก็มาเปลี่ยนตรง font family ค่ะ เปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่เราชอบนะคะ อะไรก็ได้นะคะ มิดนะ เป็นฟอนต์ที่โหลดมาเองนะคะ ก็ตอนนี้เราเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีนะคะ อาจจะรู้สึกว่าใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ปรับขนาดได้นะคะ การปรับขนาดเนี่ย เราสามารถทำได้โดยเอาเมาส์มาวางตรงนี้นะคะ ให้อยู่บนกรอบสี่เหลี่ยมสีเทาๆสีดำๆนะคะ ตัวอักษรที่คำว่า size เนี่ย โปรแกรม DaVinci นะคะ ในการปรับขนาดปรับตำแหน่งอะไรก็ตามเนี่ย วิธีทำเขาง่ายมากเลยนะคะ ก็คลิกซ้ายนะคะที่เมาส์นะคะลองเลื่อนไปทางซ้ายค่ะนะจะเห็นว่าตัวอักษรเล็กลงเห็นไหมคะ เลื่อนมาทางขวาตัวอักษรใหญ่ขึ้นนะคะ แค่ขยับเมาส์ซ้ายขวานะคะ ก็เป็นการเพิ่มหรือลดขนาดนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือพิมพ์ลงไปตรงๆเลยนะคะลองกด double click ดูนะคะ เปลี่ยนเป็น 120นะอันนี้พิมพ์ไปตรงๆเลยกด enter เห็นไหมคะ นี่ก็คือการปรับขนาดตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรที่เราพิมพ์เข้ามาอยู่ในโปรแกรม DaVinci เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนฟอนต์ ปรับขนาด เราสามารถทำให้เป็นขีดเส้นใต้นะคะ ขีดค่านะคะขีดด้านบนนะทำเป็นตัวยกตัวห้อยได้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดมีหลายบรรทัดเราสามารถชิดซ้ายชิดขวาจัดกลางนะคะได้หมด แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เราจะปรับบ่อยๆ ก็คือตรง position position เนี่ยจะปรับได้ 2 อันคือแกน x กับแกน y นะคะ แกน x ก็คือแนวนอนนะคะ แกน y ก็คือแนวตั้งนะคะ ตอนนี้แนวนอนมันดีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรับที่แกนตั้ง เพราะว่ามันอยู่กลางไปหน่อยโดดเด่นไปนิดนึงนะ เราจะเอามันลงมานะคะ วิธีทำก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกซ้ายที่เมาส์นะคะ แล้วก็เลื่อนซ้ายขวาเห็นไหมคะ เลื่อนขวาคือเลื่อนขึ้น เลื่อนซ้ายคือเลื่อนลงนะคะ ก็เอาลงมานิดนึง ตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งที่เริ่มรู้สึกว่าโอเคแล้วนะคะ เราสามารถใส่ลูกเล่นให้กับตัวอักษรได้เช่นกันนะคะ เช่นใส่เงานะคะ drop shadow นะถ้าเกิดว่าตอนนี้นะมันยังดูเหมือนไม่มีเงาใช่ไหมคะ เพราะว่า offset ตรงนี้คือตำแหน่งของเงานะ มันเป็น0 0 0 0 คืออะไร 0 0 ก็คืออยู่ตรงกับตัวอักษรเลย มันก็เลยดูเหมือนไม่มีเงา ถ้าเราอยากให้มีเงาเราก็เลื่อนเงาออกมา อย่าให้ไปซ้อนกับตัวอักษรนะสังเกตว่ามีเงาโผล่ออกมาแล้วเห็นไหมคะ เลื่อนได้เลยนะนี่คือตัวอักษรเราก็เริ่มจะมีเงาขึ้นเกิดขึ้นแล้วนะคะ สามารถปรับเบลอนะ ปรับความเข้มของเงาได้นะคะนะนี่คือ drop shadow นะคะ สิ่งที่ทำได้อีกนะคะ ก็คือ stroke นะคะ stroke นี่ก็เป็นอะไรที่อาจจะได้ใช้บ่อยนะคะ ก็คือกรอบของตัวอักษร เช่น ตอนนี้เราเลือกให้ตัวอักษรมีกรอบสีขาว แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นศูนย์ก็คือเหมือนไม่มีกรอบใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากให้มีกรอบก็ปรับค่ะ อันนี้ก็คือตัวอักษรเราก็จะมีกรอบเป็นสีขาวนะคะ ก็ลองเล่นกันดูได้นะคะ ลองไปเล่นกันดู ตอนนี้เราก็ตัวอักษรเราก็มีกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะคะ ลูกเล่นอื่นๆ ก็ลองไปใส่ดูนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ตัวอักษรเราปรากฏอยู่ในหลายที่นะคะ แต่ว่าเราขี้เกียจสร้างใหม่ เราสามารถ Copy ได้นะคะ โดยการเลือกที่ตัวอักษรที่เราสร้างไว้แล้วนะคะ กด Copy นะคะ หรือว่าจะกด Ctrl C ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ โดยการเลื่อน playhead นะคะ หรือเส้นสีแดงๆเนี่ยนะคะ แล้วก็กด Ctrl V ตัวอักษรที่เราก๊อปเอาไว้ก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ในจุดที่เราเลือกนะ นี่คือการสร้างตัวอักษรหรือนำเข้าตัวอักษรเข้ามาสู่งานของเราเข้ามาสู่สื่อการสอนของเราค่ะ เราสามารถนำเข้ามาได้หลายประโยคนะคะ เช่น ตอนนี้เรามีชื่อวิชาแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถดึงมาได้อีกนะคะดึงมาได้อีกเป็น layer ใหม่นะคะซ้อนกันก็ได้นะคะ อาจจะใส่เป็นชื่อหน่วยงานนะคะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนฟอนต์ ปรับขนาด ก็ทำได้หมดเลยนะคะ เท่านี้เองนะคะ เราก็ได้ตัวอักษร ที่จะนำเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์เราเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่คือการนำเข้าตัวอักษรเข้าสู่ สื่อการสอนของเราค่ะ